สวัสดีครับพี่กิ๊
เอาน้องกา
อย่าไปยุ่งกับไอ้ขวัญเลยครับผม มันมีพวกวิชาครับผม
มาไงมาไงเนี่ย ได้ไปมาไงเนี่ย
เดินมาครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมช่องกิจเคทีนะ วันนี้เนี่ยผมเดินเข้ามาในป่านะครับ เพื่อไปหากับไอ้ขวานนะ แต่ไม่รู้เนี่ยว่าผมเนี่ยจะได้เจอมันหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเนี่ยค่อนข้างที่จะหาตัวได้ยากนะ แล้วก็เป็นคนที่มีวิชาดีเลยนะพี่ๆ แต่ผมเนี่ยไม่คิดว่าผมจะหามันได้ง่ายมากเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ที่เจอกับมันเนี่ยเหมือนอันครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าจะได้เจอมันหรือเปล่ายังไงเนี่ย ผมจะพยายามหาดูนะ ฝากพี่ๆเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารีบเดินทางกันไปดีกว่านะครับ ไปครับ ครับตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยเดินหาเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เจอมันเลยนะ ตรงนี้ค่อนข้างเดินยากนะครับ เจอทางเดินละ มันจะเป็นแถวนี้นะครับ ตอนที่มาเจอมันอะ เดี๋ยวผมจะนั่งรอมันดูก่อนว่ามันจะกลับมาแถวนี้หรือเปล่า ครับหลังจากที่เดินมาหลายชั่วโมงนะ ผมก็ได้มานั่งพักตรงนี้เพื่อ ตามรอยขวัญมานะพี่ๆมีเรื่องจะถามมันนิดนึงนะ ก็ยังไม่เจอเนี่ยมันเนี่ยที่จะมาเลย ยุงค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยต้องก่อไฟไว้ก่อน ผมเนี่ยจะถามมันเกี่ยวกับวิชาที่มันไปเรียนมานะ ว่ามันไปเรียนวิชากับใครมานะครับถึงมันเนี่ย เก่งขึ้นมากเลยแล้วก็ เหมือนกับว่ายังไงก็ไม่รู้นะพี่หาตัวได้ยากมาก
สวัสดีครับพี่กิ๊
อ้าวตรงกลาง
อย่าไปยุ่งกับพวกควันเลยครับผม มันมีพวกวิชาครับผม
มาไงเนี่ยได้ไปมาไงเนี่ย
เดินมาครับผม ก็ไกลอยู่ครับผม
นั่งพักก่อน
ครับ อ๋อผมฝากมาครับผม พวกควันอ่ะมันมาก่อกวนเมืองมาดานครับผม
อ๋อไอ้ขวานนี่ นานยัง
นานแล้วครับผมแต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับผม ถึง2 อาทิตย์3 อาทิตย์กว่าครับผม
พี่อยากจะถามว่ากุมารเป็นยังไงบ้าง
กุมารเหรอครับก็สบายดีครับผม
เดินมาไกลเลยนี่ กินน้ำกันบ้างเนี่ยน้ำ
กินเสร็จแล้วครับผม
กินก่อน
โอเคครับผม ผมเพิ่งไปกินน้ำมาแน่ ในนึงครับผม
นั่งกินดีๆเหนื่อย น้องลูก ชี้น้องลูก
อืม
เอางี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะถามดูก่อนว่ามันเป็นยังไงยังไงนะพี่ๆนะ กินเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วมันเป็นมายังไงถึงไอ้ขวัญไปก่อกวน
มันมีพวกวิชาครับผมมันมาก่อกวน มันจะมาเอาอะไรสักอย่างครับผม
มันต้องการอะไรหรือเปล่า
มันจะมาหาเด็กคนหนึ่งมันบอกแต่ผมก็ไม่รู้มันเองครับผม ก็คือเด็กครับคือใคร
มาคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับผม มาเตือนพี่ครับ
ไหนพ่อบอกว่ายังไงนะมึงพูดดีแบบตอนที่พ่อพูด
เขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับพวกไอ้ขวัญเลยครับเพราะมันมีพวกวิชาครับ วิชาอาคมครับผม
ลงมา ลง ลงละ ใครเรียนมา ใคร ใครฉันอะไรซื้อละใครมา
พวกไอ้ขวัญก็ มันจะไปก่อกวนผู้คนอื่นอีก ใครก็ไม่รู้ครับ แต่มันบอกมันจะมาอีกครั้งหนึ่งที่เมืองมาดา ถ้ามันมารอบนี้พวกผมจะทำยังไงก็ไม่รู้
อ๋อมีเหรียญด้วย
พวกผมก็จะแก้แค้นอยู่แต่พวกผมหาแก้แค้นยังไม่ได้เลย มันจะมาเด็ก แล้วมัน มาทำร้าย เมืองมาดาลครับ ผู้คน
ตอนมันเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปยังไง
ก็พาลูกน้องของมันมาด้วยครับ
ไอตัวใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ครับ
หนึ่งคนใช่ปะ
ใช่ครับอ้วนๆหน่อยครับ
เขาเรียกว่าหุ่นใหญ่นะเนี่ย งานเข้าแล้ว
ถ้ามันมาครั้งนี้พวกผมต้องแอบทีนึงเดี๋ยวมันจะมาทำร้าย พวก คนเมืองของพวกผม
แล้วตอนที่มันในเนี้ยมันเจอหน้าน้องกาย
มัน เจอแล้วครับแต่ มันยังไม่เจอครับพอผมไม่ให้ผมออกมาจากข้างนอก ผมอยู่ในบ้านครับ ดูน้องของผมครับ
มีน้องสาวด้วย
น้องสาวก็สบายดีครับอยู่กับพ่อครับ
ถือว่าต้องหาวิธีเนี่ย จัดการไอ้ขวานอย่างด่วนเลยแหละ แล้วพ่อของน้องกายเนี่ยถ้าพี่ขอความร่วมมือนี่จะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่นะครับ
ตอนนี้พี่กินมากเลย
มาหาไอ้ขวานนี่แหละ คิดว่าจะถามเรื่องวิชามันพอดีเลยว่ามันเนี่ย ไปได้วิชามาจากไหนอะ มันเก่งขึ้นเยอะเลย
อย่าไปยุ่งกับพวนเลยเดี๋ยวพวนจะเลี่ยมเดี๋ยวมันจะฆ่าพี่กินนะครับ
ต้องระวังเลย
ใช่
ขนาดเขาก่อนเนี่ยมันโดนหนักเนี่ย มันยังกล้าทำอีกนะ
จะต้องหาวิธีจัดการมันนะครับ
ใช่ใช่ นี่รู้มา รู้ประมาณเนี่ยเยอะ เนี่ยเราเนี่ยมาเลี้ยงคือใช่แล้วครับ ประมาณนี้จะได้อยู่ฮะ
เดี๋ยวผมไปนู่นก่อนนะครับ
จะไปทำอะไร
ไปหา ใครสักคนครับเดี๋ยวผมมาต่อครับ
เดี๋ยวพี่รอนะ
ครับผม
ก็แย่เลยนะครับตอนนี้เนี่ย ไอ้ขวานเนี่ยไปก่อเรื่องนะครับ ให้เมืองบาดาลเนี่ยปั่นป่วนเลยตอนนี้ คิดว่าน้องกาเนี่ย ไม่ได้เจอนานเลยนะครับก็ออกมาเล่าให้ฟังแบบนี้เนี่ย อันตรายเลยผมว่า ต้องหาวิธีจัดการไอ้ขวานแล้วแต่ว่า มันได้เป็นคนที่ตามตัวได้ยากมากเลยนะครับซึ่ง รอยเท้าหรือว่าร่องรอยกันเข้าป่าของมันเนี่ยหาแทบไม่เจอเลย ไม่รู้ว่ามันเนี่ยไปเรียนวิชา การหลบหลีกหรือว่าการหนีเนี่ยมาจากไหน ผมจะพยายามหามันดูนะครับเพื่อไม่ให้มันเนี่ยไปก่ออันตรายเพิ่มขึ้น รอให้น้องการเนี่ยกลับมาก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะไปหาของข้างหน้านู้นนะ สักพักหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้แค่ก่อไฟไล่ยุงก็ รอน้องกาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันในป่าเนี่ยมันชื้นนะครับก็เลย ต้องก่อไฟไว้ก่อนเลย เยี่ยมเลย เย่ เหมือนว่าน้องกาจะมานะครับฝั่งนี้ มันจะเดินมา
ผมมาแล้วครับพี่
แทนไปทำอะไรมาตรงนี้
ไปคุยเรื่องครับ
อ๋อองครักษ์ก็มาด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อแต่รออยู่ด้านหน้าโน้น
ใช่ครับ
แบบนี้เนี่ย พี่เนี่ยก็ต้องช่วยละช่วยจัดการไอ้ขวานนะ เพราะว่าไอ้ขวานเนี่ยอันตราย มันมีวิชาเนี่ยแต่ว่าวิชามันเนี่ย โหดเอาเรื่องเลย ก็ต้องหาคนมีวิชามาประลองกับมันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีนะ ตอนมันเข้าไปเนี่ยมันทำอะไรบ้าง
มันก็บอกว่า เฮ้ยพวกมึงเจอ ผู้หญิงคนหนึ่งมา พอผมก็บอกไปว่า ไม่เจอทำไม เขาว่าถ้าพวกมึงโกหกเดี๋ยวกูจะกลับมาฆ่าพวกมึง เขาบอกแบบนี้ครับ
ก็มาแล้วเออไม่ได้เนี่ยเพลไปเชื่อ
เขาต่อยกับพ่อผมทีหนึ่ง แต่พ่อผมแพ้ครับผม
มันโหดขนาดนั้นเลยนะไอ้
ครับ
ขวาน
พอมันต่อยเสร็จมันก็บอกพ่อผมว่ามึงไม่บอกความจริงจะฆ่าพวกมึง ทั้งครอบครัวเลยครับ บอก พ่อผมแล้วผมก็ไม่รู้ จะทำยังไงต่อ
ขวานนี้ แป๊บนึงนะ รอตรงนี้แป๊บนึงนะ
ครับ
แต่มันไม่ได้ต่อยอะไรพวกน้องกายใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ต่อยนะ
ครับ
ไอ้ขวานเนี่ยมันต้องจัดการแล้ว ต้องหาคนมีวิชาเนี่ยไปจัดการมันเพราะว่าวิชามันเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องเลย ไม้เยอะ มีตัดไม้ แล้วองครักษ์เนี่ยได้สู้อะไรกับมันบ้างไหม
ก็พูดอยู่คำหนึ่งครับ พูดว่า
ฮะ
เขาพูดไปว่า มันเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบ่เขาพูดกูครับ
องครักษ์ที่มากับน้องกานะ
ครับผม
เป็นคนดูแล น้องสาวน้องกาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเขาพูดแบบนั้นได้ไง
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
มันน่าจะตีเนียนไปได้มั้ง ทำให้ มันเนี่ยคิดว่าไม่มีจริงๆ
เพราะผมกำลังหาทางแก้แค้นมันอยู่ครับ ต่อไงต่อก็ไม่รู้ครับ
ต้องจัดการอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเนี่ยไม่ยอมมือแน่
เพราะผม
งั้นน้องกาก็กลับไปก่อนได้เลยเพราะว่า เดี๋ยวพี่เนี่ยจะหาตัวมันให้
ครับผม
ถ้าเจอนะ ถ้าน้องกาเจอยังไงเนี่ยมาบอกพี่ด้วยนะ
แล้วผมเป็นคนซื้อครับแล้วผมซื้อผ้า
ดีเลยกลับไปก่อนนะ เดินทางดีนะบอกองครักษ์ด้วยว่า คอยดู ไว้ด้วยเพราะพวกเหลี่ยมเยอะไอ้พวกเนี้ย
โอเคครับผม แล้วผมกลับก่อนนะ
ขวานนี่สร้างปัญหาแล้วนะพี่ ยังไงเนี่ยผมก็ต้องจัดการมันเลย แต่ว่าคนเดียวเนี่ยผมว่าไม่ไหวแน่นอน มันเนี่ยมีวิชาแล้วก็มีหุ่นพยนต์ด้วยนะเท่าที่ดูเนี่ย ต้องหาคนที่มีวิชาเนี่ยต่อกรกับมันด้วย ซึ่งองครักษ์ก็เนี่ยก็น่าจะไหวนะถ้ามาช่วยมือกับ ผมด้วยนะ น่าจะพอไปกันรอดอยู่